สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่มาร์คด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่มาร์คค่ะ ซื้อรถกับพี่ซันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับพี่ซันก็คอยติดตามให้ข่าวสารข้อมูลตลอดครับ
คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่มาร์ค
ไฟแนนซ์ครับผม
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไม่นานครับ
อ๋อ
ว่าพี่ซันก็ช่วยประสานงานให้ด้วย ครับ
ค่ะ พี่มาร์คประกอบอาชีพอะไรคะพี่
เป็นครูฝึกดับเพลิงครับผม
ครูฝึกดับเพลิงเป็นที่ไหนคะ
ใช่ครับ เป็นของหน่วยฝึกเอกชนครับแล้วก็เป็นอาสาสมัครบรรเทาด้วย
ใครก็ที่ เกิดกรณีฉุกเฉินบอกพี่มาร์คเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้การมารับรถดูตัวรถเป็นยังไงบ้างคะพี่มาร์ค
ก็ โอเคครับก็ตามที่ต้องการใช้งานครับก็
นำไปใช้งานในหน่วยของพี่ด้วยไหม
ใช่ครับ
แล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะ
ใช้งาน ดีครับผมทุกครั้งที่มาก็ต้อนรับดีครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางพี่ซันยังมีอะไรมาบอก แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับพี่มาร์คด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ก็สำหรับน้องมาร์คนะครับก็เป็นลูกค้าที่แบบน่ารักมากครับแบบเวลาแบบโทรไปหรือว่ามีอะไรให้แบบน้องมาร์คช่วยเหลือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องมาร์คไม่เคยปฏิเสธเลยครับแล้วก็อย่างเรื่องของแถมอะไรอย่างเงี้ยน้องมาร์คเขาก็ บอกว่าไม่ได้อยากได้ของแถมอะไรมากมายครับก็อยากแบบแต่งแล้วก็อย่างหลักๆก็จะมีฝาท้าย roller lid ที่น้องมาร์คเขาชอบแล้วก็จะมีในส่วนของไอตัวกล้องบันทึกภาพหน้านะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกให้น้องมาร์คนะครับแล้วก็น้องมาร์ค เขามี Turn Everest ด้วยในส่วนอันนี้ครับรถคันนี้เป็นรถคันที่2ของน้องมาร์คก็จะได้ในเรื่องของตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีด้วยนะครับผม4ครั้งอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับไม่ว่าน้องมาร์คจะไปเข้าที่ระยองหรือว่าจะไปเข้าที่กรุงเทพสาขาไหนได้หมดนะครับดีใจนะครับได้ดูแลน้องมาร์คครับผมครับต้องขอบคุณน้องมาร์คครับ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ